ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Donnarumma นะครับผมโอเค Donnarumma ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีกี่เวอร์ชันมี3เวอร์ชันเท่านั้นไม่ได้เยอะ นะครับผมมี Standard มีอิตาลีแล้วก็มี Fan Choice นะ ก็น่าจะเป็นตัวอิตาลีแหละที่ดีที่สุดผมว่า น่าจะ อิตาลีโอเค นะทีมชาติอิตาลีดีสุดซึ่งมันเป็นตัว ถึง100ป่ะวะ น่าจะถึง100แล้วมั้งตอนเนี้ย นะใน PES 24น่าจะถึง100แล้วผมก็ไม่มีเหมือนกันนะแต่ก่อนนะมัน99นะครับผม ตัว Fan Choice เนี่ย ดูสิ96กับ97อุ๊ยจะมาสูสีไม่เลย <laughs> ไม่เลยนะครับผมโอ้โหตัวทีมชาติดีกว่าทุกอย่างเลยว่ะ นะ กระโดดเท่ากันแข็งแกร่งดีกว่านะ goalkeeping ดีกว่าจับบอลดีกว่านะยืนตำแหน่งดีกว่า ของจริงว่ะนะครับผมของจริงว่ะ ตัวนี้ที่สุดนะครับผมถ้าตัวล่าสุดล่ะคือตัวล่าสุดเนี่ยมันจะอยู่ในแพ็คของ Epic นะ มันจะอยู่ในแพ็ค Epic นะตัวล่าสุด นะครับผม96เหมือนกัน มาเทียบกับตัวที่ดีที่สุดของ Donnarumma นะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนใช้นะ Donnarumma เอาจริงไม่ค่อยมีคนใช้ นะหรือว่าไม่นะผมก็เล่นบ่อยนะไม่ค่อย นะครับผม ไม่ค่อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Epic ไป นะโอ้โห ตัวล่าสุดเนี่ยกระโดดดีกว่า goalkeeping ดีกว่าแต่ไปเสียจับบอลเสียปัดบอลเสียปฏิกิริยาเสียเยอะ <laughs> เสียเยอะเหมือนกันนะครับผมเสียเยอะเหมือนกันนะโดยรวมแล้วก็ยังสู้ตัวเก่าไม่ได้ยังสู้ตัวทีมชาติไม่ได้นะครับผมสำหรับตัวไฮไลท์ตัวนี้นะครับผมแต่ก็ยังมี goalkeeping กับกระโดดที่ดีกว่านะฮะโอเค ถ้าเทียบกับตัว Fan Choice ล่ะ เอาตัวล่าสุดมาเทียบกับตัว Fan Choice ล่ะ Donnarumma สูสีนะ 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 แต่รู้สึกว่าตัว Fan Choice จะดูดีกว่าตรงที่ว่าปฏิกิริยาค่อนข้างดี นะปฏิกิริยายืนตำแหน่งอย่างเงี้ยค่อนข้างดีนะ สูสีแต่อันนี้ก็ได้ goalkeeping ได้กระโดดนะ มันก็พอๆกันหรอวะจริงๆนะ มันก็พอๆกันวะ นะฮะแต่ถ้าส่วนตัวจะเลือกใช้เหรอ เลือกไม่ถูกกันนะ <laughs> สองเวอร์ชันในเลือกไม่ถูกเหมือนกันนะระหว่าง Fan Choice กับตัวไฮไลท์เนี่ย นะแต่ Fan Choice มันได้ปฏิกิริยาค่อนข้างเยอะนะเอาจริง ค่อนข้างเยอะเหมือนโอนาน่าปฏิกิริยาเยอะสุด นะฮะ boost แล้วรวมแล้วก็ประมาณ 90 นะครับผมแต่ไม่เซฟโคตรดีอะนะปฏิกิริยาคือโคตรสำคัญอะนะครับผม แต่จับบอลก็ไม่ได้เยอะมาก นะฮะโอเค ถ้าส่วนตัวให้เลือกใช้ก็น่าจะเป็นตัว Fan Choice ละมั้ง นะครับผมละมั้งนะ ส่วนตัวนะโอเคนะครับผม ถ้าเป็นตัว standard น่าจะเทียบไม่ได้นะครับผมโอเค นะฮะก็จะประมาณนี้สำหรับเทียบค่าพลัง Donnarumma นะครับผมตัว feature ตัวนี้นะก็ต้องเป็นคนที่เปิดแพ็ค epic ไล่ epic ถึงจะได้นะตัวเนี้ย นะก็ถือว่าถามว่าหายากไหม หาไม่ยากถ้าคนที่เน้นเปิด epic อยู่แล้ว ตัวพวกนี้มันหาไม่ยากหรอกคือเหมือนเป็นผลพลอยได้นะครับผมแต่ถ้าสำหรับสายฟรีเนี่ย ก็จะไม่มีเลยเอาจริงนะถ้าเป็นสายฟรีก็จะไม่มีการพวกนี้เลย เพราะว่า มันเข้าถึงยากเหมือนกันนะคือต้องเติมอ่ะ ส่วนตัวผมก็ออกมาทางสายฟรีแล้วนะก็คือเน้นสายฟรีแล้วอ่ะไม่เน้นเติมแล้วไม่เน้นเติมหนักเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมมันเน้นสายฟรีนะฮะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเทียบกับพลัง Donnarumma นะครับผมตัวที่ดีสุดก็จะเป็นตัวอิตาลีตัวนี้นะครับผมโอเคนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.